นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะรีวิวโช้คมาเวลนะครับ คู่หน้านะครับที่ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่ออกมาแล้วนะครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะฮะที่ มีการจัดทรง นะครับจัดทรง ยีราฟนะครับหรือจะเป็น ย้ายแหนบลงล่างนะครับนี่เลยฮะตัวเดียวคู่เดียวจบนะครับเหมาะกับทรงรถที่ย้ายแหนบลงล่างเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่สำหรับรถที่ไม่ย้ายแหนบนะครับเป็นรถเดิมๆนะฮะที่อยากเปลี่ยนโช้คตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะใช้ได้ยันโหลดเตี้ยสุดๆนะครับวันนี้เรามีรีวิว แบบรถที่ติดตั้งพร้อมติดตั้งด้วยนะฮะผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนตัวนี้นะครับเสนอ เป็นแกน16นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านใน นี่แกน16นะครับ16มิลนะครับ ตัวนี้ก็ มียางกันฝุ่นเรียบร้อยนะครับแกน16มิลฮะทำไมผมทำแต่16มิลผมจะบอกว่านะครับ มันเหมาะกับรถใช้งานนะครับมันเหมาะกับรถใช้งานไม่ได้แข็งเกินไปหน้าไม่ดื้อนะครับ16พอแล้วนะครับอันนี้เป็นการปรับเซตน้ำมันที่ดีที่สุดที่ผม ได้ดูนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับแต่ไม่ต้องปรับหนึบนะครับโดยการใช้งานจริงของเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ปรับกันเท่าไหร่หรอกนะครับเพื่อนๆนะฮะแต่ว่าถ้ามีตัวปรับมันก็ดีนะยอมรับว่ามันก็ดีกว่านี้นะฮะแต่ว่า ด้วยนิสัยคนเราเนี่ยนะครับใช้แล้วใช้เลยนะฮะสักพักก็ชินนะครับตัวนี้ฮะจบนะครับหนึบนะฮะ แล้วตัวนี้มีดียังไงนะครับมีดียังไงเนี่ย ก็จะมีปิ้นล็อกนะครับ1 2 3นั่นคือเพื่อนๆสามารถโหลดได้ถึง3นิ้วนะครับโหลด1โหลด2โหลด3นะครับอยากได้กี่นิ้วก็เพียงแค่เลื่อนปิ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จานเนี่ยก็จะขยับขึ้นลงนะ ถึง4นิ้วเลยนะพูดทีนี่มาดูกันชัดๆ1 2 3 4นะครับเพื่อนๆสามารถ โหลดได้ถึง4นิ้วอันนี้เป็นโช้คตัวสูงนะครับลูกค้าอยากจะโหลดแบบไหน นะครับโหลดแบบโหลด1นิ้วโหลด2นิ้วโหลด3นิ้วโหลด4นิ้วนะครับได้ถึง4นิ้วนะหรือจะเป็นอีกสเปคหนึ่งก็คือ standard โหลด1โหลด2โหลด3นะครับเราจะมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะกับรถจัดทรงเป็นอย่างมากนะครับใครที่ชอบแบบว่า เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสเปคไหนเนี่ยเอาตามใจเพื่อนๆเลยนะครับนี่เอาออกมาเอาใจกันสุดๆนะครับ ก็ มาเวล นะครับมาเวล ตัวนี้นะรับประกัน1ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับไปดาวอังคารกลับมาก็ยังรับประกันนะครับ นะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับมาเวลนะเพื่อนอันนี้เป็นคู่หน้านะครับเสนอ ไอ้ราคาจะอยู่ที่ 4,700 นะครับ 4,700 นี่พร้อมติดตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมติดตั้งใน 2020 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถ 2020 เนี่ยใส่มาเวลหน้าหลังเนี่ยมันจะออกมาหล่อขนาดไหน นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับฝากไว้ด้วยกับมาเวลนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับ สุดแล้วนะชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ